ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ สวยๆ ถูกๆ น่ารักทำเลดี แปลงนี้ต้องรีบนำเสนอครับนะทำเลทองครับ ที่ดิน2ไร่ครับนะ2ไร่กาญจนาภิเษก เลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกคูบอนโรงงานฮอนด้านะครับเลียบคลอง2ครับพื้นที่2ไร่ถมแล้วสวยๆครับ ทำเลทองครับ 0986474222 ครับ แปลงนี้2ไร่ถมแล้ว50คูณ50ครับ ถมสูงจากถนนนานแล้วครับ 70 เซนจากถนนครับ พื้นที่สีเหลืองยอ3ครับ มีรั้วรอบขอบชิดครับ ชัดเจนแปลงนี้โฉนดลอยปลอดภาระ ไม่มีอีกแล้วครับ แปลงนี้ครับวาละ48,000 0986474222 ครับ แวดล้อมเป็นหมู่บ้านนะฮะเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับทำเลทองครับ รถใหญ่เขาออกได้เหมาะทำโกดังออฟฟิศอยู่อาศัยครับ 0986474222 ครับ ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ